เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าโตโยต้าวีออสท่านผู้ชมเลือกซื้อครับรถสภาพดีเดิมๆครับบอดี้เดิมๆ เครื่องเกียร์ดี สีสันเดิมๆโรงงานครับมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับตามรูปนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขับใช้งานคุ้มๆแต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับ ราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองรถปี 04 ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าตัดลายไม้เลยครับสีครีมลายไม้กระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบรถพร้อมใช้ได้เลยเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็น เลขไมล์อยู่ที่ 210,000 ครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ ภาษีขาดครับคันนี้ภาษีขาดถ้าจบราคานี้เจ้าของต่อภาษีให้ด้วยให้ปี 68 ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักนะครับรูน็อตยังกลมรอยพับยังอยู่ครบ รอยพับรอยอักครบๆครับเดิมโรงงานไม่มีรอยซ่อมสีไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเองพิกัดดูรถอยู่เพชรบูรณ์ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ยางอะไหล่มีให้ครับ เบาะมีแตกลายงาบ้างตามรูปนี่นะครับ 59,000 บาทสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ